สวัสดีครับ สวัสดีทักทาย FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาชมพระสมเด็จ วัดเกตชโยนะครับ เป็นพิมพ์ 6 ชั้นออกตลอดนะครับผม พระสวยดีนะครับ สวยเดิมๆไม่หักไม่ซ่อมนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ นะฮะพระอาจจะกดตื้นไม่ได้ลึกมาก แต่ว่ามีมิตินะครับผมนะครับ นี่ฮะ ลองชมกันนะครับเผื่อท่านได้ถูกใจด้านหลังสวยนะครับ พระเนื้อจัดมากๆนะครับ เป็นพระเก่าเก็บนะฮะองค์นี้นะครับ ผมแบ่งจาก รุ่นพี่นะครับ ไม่ใช่รุ่นพี่อะรุ่นลุงนะ <laughs> นะครับ ก็น่าจะแก่กว่าผมสัก10 กว่าปีนะครับ แบ่งมานะครับ เป็นพระเก่าเก็บเขานะครับเขาเก็บมาตั้งแต่สมัยหนุ่มนะฮะพระดูดีมีเสน่ห์นะครับนะฮะ6 ชั้นออกตลอดนะครับ ผมเปิดแบ่งปันไว้ที่ 5,500 บาทนะครับนะตอนแรกตั้งไว้ 6,500 นะ ก็ปรับราคาลงมาหน่อยนะครับ ช่วงนี้กลางเดือนนะหลายท่านอาจจะเงียบๆนะครับ พระได้เนื้อจัดนะครับผมเนี่ยดูด้านข้างมีมิตินะฮะเนี่ยฮะองค์พระนี่แบบนะมีมิติออกไปเลยนะครับ กรอบแม่พิมพ์ชัดเจนนะครับผมนะฮะ ชมกันหลายๆมุมนะครับ เอากันแค่ชอบนะครับ ราคานี้นะครับ ผมเอามาแบ่งปัน FC กันเนาะนะครับ อันนี้ผมใช้มือถือถ่ายนะครับ ถ้าใช้กล้องดีๆ ระดับ HD นี่ก็จะชัดเจนสวยกว่านี้นะครับนี่ใช้มือถือถ่ายธรรมดา นะครับ เอาว่าตัวจริงส่องสวยกว่านี้แน่นอนนะครับ ใช้มือถือถ่ายแล้วก็เปลี่ยนฉากให้พระดูเด่นแค่นั้นเองนะครับผมไม่ได้แต่งเติมตรงองค์พระนะครับ เปลี่ยนแค่ฉากหลังสีดำให้พระดูเด่นนะครับผม ลองดูครับ FC ท่านใดสนใจก็แคปหน้าจอทักไลน์มานะครับ เกตชโย 6 ชั้นออกตลอดนะครับผมเปิด 5,500 บาทนะครับ ทักมาคุยกันนะครับผม โอเคนะครับ